ดีค่ะยินดีต้อนรับทุกๆท่านสู่ช่องสาธุหวยเด็ด ชาแนลแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะมีดุ๋ย ภรัญ ลือลั่นสนั่นเมือง บ้านไผ่เมืองพล สายธาร สายสุพรรณนะคะ ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆท่านเลยนะคะ ขอให้รวยๆเฮงๆค่ะ แล้วก็งวดที่แล้วหลายสำนักหลายอาจารย์ให้ถูกตรงและก็โต๊ดนะคะ ท่านแรกเลยนะคะ 16 ตุลาคม 2564 คุณดุ๋ย ภรัญนะคะ 37 47 39 49 ระวัง 31 ลือลั่นสนั่นเมืองให้ถูกมาหลายงวดแล้วนะคะ งวดนี้ 16 ตุลาคม 2564 บนล่างนะคะ 01 03 04 07 21 23 24 27 81 83 84 87 91 93 94 97 ลือลั่นสนั่นเมือง เลขเก็บตกนะคะ งวด 16 ตุลาคม 2564 ให้หลัก 3 หลัก 4 หลัก 8 16 ตุลาคม 2564 เด่น 3 รอง 9 31 34 38 91 94 98 บ้านไผ่เมืองพลนะคะ 16 ตุลาคม 2564 75 76 79 70 85 86 89 80 มาวิ่งนะคะ 16 ตุลาคม 2564 วิ่งบนให้หลัก 1 มาแน่ 61 81 3 ตัวนะคะ 861 861 วิ่งล่างให้หลัก 9 มาแน่ 89 91 89 91 สายธารสายสุพรรณนะคะ ซองเขียว 16 ตุลาคม 2564 ภาพขวามือนะคะ เป็นของวันที่ 1 ตุลาคม 64 นะคะ ให้มา 38 17 เลขที่ออกนะคะ 171 2 ตัวล่างนะคะ 83 ซ้ายมือนะคะ 16 ตุลาคม 2564 240 240 42 44 ล่างนะคะ 61 90 35 เจาะที่ 90 นะคะ 16 ตุลาคม 2564 คู่รวยคู่เด่นนะคะ 3 ตัว 289 289 249 249 832 832 978 978 ส่วนคู่เด่น 2 ตัวนะคะ 21 12 28 82 29 92 84 48 87 78 89 98 92 29 95 59 97 79 30 03 37 73 39 93 ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีดวงในการเสี่ยงโชค ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน ขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ